คลิปนี้นะฮะผมจะมาเทรด Blitz ของ Exnova โดยการใช้โปรแกรม SemiBot 10 ไม้ของคุณวรเดชครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบ 1 สินทรัพย์ 1 Pattern นะฮะเปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะตารางการเดินเงินเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งค่าบอทเรียบร้อยแล้วนะครับกำไรต่อไม้ที่ 100 นะครับอย่าลืมนะฮะว่าโปรแกรม SemiBot เนี่ยต้องขยายหน้าจอเป็นหน้าจอเต็มนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองดูฮะผมจะเทรดทีละ 1 สินทรัพย์นะฮะเพื่อเป็น1 pattern ครับเอากำไรประมาณสัก 5 win ละกันนะครับก็ 5 สินทรัพย์เลยนะตามนี้ฮะกด random ไปเลยครับ สินทรัพย์แรกครับ EURUSD ครับไม้1ครับลงที่ 106 ครับเตรียมกดฮะพอกดปุ๊บนี่นะฮะโปรแกรมมันจะลงเงินให้เลยนะครับลง put ไปครับเป็นครับได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้ครับไปไม้2ครับไม้2เราจะลง put ที่217นะฮะโปรแกรมก็กด put ให้แล้วก็ลงเงินให้ด้วยครับเป็นครับ ยังไม่ได้อยู่นะฮะไปไม้3ต่อครับไม้3ที่446ครับ put เหมือนเดิมครับ ลองดูซิว่าจะทำกำไรได้ไหมครับยังไม่ได้อีกนะฮะเราไปไม้4เลยครับไม้4 915ครับลง call ไปนะครับครับ ได้เลยหรือเปล่าได้เลยหรือเปล่าเรียบร้อยนะฮะ1 win ละนะครับคราวนี้ผมก็เปลี่ยนสินทรัพย์ครับเป็น USD BRL ครับกด random ไปลุยต่อครับ ลง put ในไม้1ครับเป็นครับ put ที่106ครับเป็นยังไงฮะได้เลยหรือเปล่าครับ ได้ไหมยังไม่ได้ครับไปไม้2ครับไม้2ที่217นะฮะลง call ไปครับครับ จะได้เลยหรือเปล่าฮะ นะฮะยังไปไม้ที่3อยู่นะครับไม้3ที่446ครับเป็นครับเดี๋ยวความน่าจะเป็นจะทำงานนะครับ ลองดูฮะยังไม่ได้อีกครับไม้4อีกแล้วนะครับ915ครับไม้4ของเราฮะลง call ไปครับ ได้เลยเรียบร้อยนะครับโอเคครับ2 win แล้วนะครับคราวนี้ผมก็ไปที่สินทรัพย์ที่3ครับ EURJPY ครับกด Random ครับกลับไปที่ไม้1ใหม่ฮะลง call ครับโปรแกรมสุ่มให้ด้วยแล้วก็กดให้ด้วยนะฮะง่ายมากเลยครับครับเป็นไงฮะจบเลยไหมเรียบร้อยฮะ win ที่3ชิวๆนะครับไป win ที่4ครับคราวนี้เป็น USD MXN นะฮะกด Random ลุยเลยฮะ ไม้1ครับลง put ไปครับครับลองดูครับว่ามันจะจบไม้1เลยหรือเปล่าครับเรียบร้อยนะครับเราไป win สุดท้ายครับเป็น PNUSD นะครับกด Random ไปครับกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับลง put ไปนะครับ ถ้าได้ไม้1เลยก็จบเลยนะครับครับลองดูฮะว่าได้หรือเปล่าครับยังไม่ได้ครับไปไม้2ครับ217ลง call ครับครับ โอเครอบนี้น่าจะจบเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับไปลองใช้นะฮะผมบอกเลยฮะว่าโปรแกรมนี้ก็ใช้ได้นะฮะดูสถิติย้อนหลังครับทำกำไรได้อยู่นะฮะมี8ไม้โอกาสชนะก็ 99.61 ครับลองใช้กันนะ